<laughs> คุณนกเป็นวิทยากร MASTERCLASS นะคะ จริงๆก็ได้มาถ่ายไปแล้วว่าในด้านผลิตคุณนกอาจจะอยากผลิตเองตอนนี้นะคะโจทย์ที่เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองเรียนรู้แล้วก็ ค่ะสำหรับสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านเริ่มรู้ตอนนี้ก็คือจริงๆเราทำด้วยตัวของเราเองได้นะคะเมื่อกี้จอคะแนนที่น้องมิมได้ให้ดูรูบิกนะคะมันอาจจะตัวเล็กมองเห็นไม่ชัดแต่ว่า จริงๆหลักการก็คือว่าข้อ 1 เวลาเราให้คะแนนนะคะที่เป็นเกณฑ์สำคัญเนี่ยข้อแรกเราจะดูว่าเนื้อหาที่เรียนนี้มันตรงกับโครงสร้างวิชาหรือเปล่านะคะสำหรับอาจารย์อันนี้อาจจะขออธิบายเพิ่มเติมของน้องมิมนะคะก็คือเวลาที่เราจะเปิดคอร์สเรียนออนไลน์เนี่ยมันมี2แบบนะคะโดยสรุปก็คือแบบแรกอาจารย์อยากจะทำคอร์สที่เป็นคอร์สสั้นเอาไว้เหมือนเวลาอาจารย์จัดฝึกอบรมอะค่ะให้มีผู้เรียนภายนอกมาเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราอยากสามารถทำในรูปแบบออนไลน์ได้แล้วเราก็อาจจะออนไลน์ไม่พอเรามี blended ก็คือหมายความว่าเราจัดอบรม training เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะอันเนี้ยตัวถ้าเป็นคอร์สแบบนี้ในทางวิชาการก็คือ การไป map กับตัวมคอ3 week plan หรือเกณฑ์การประเมินเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอาจารย์มีเกณฑ์ของอาจารย์เองแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเอาวิชาเรียนที่มีอยู่นั้นมาทำเป็นคอร์สออนไลน์อันเนี้ยเวลาที่น้องมิ้มหรือทีมวิชาการเขาตรวจเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่ามันมีการเรียนรู้ ครบหรือเปล่านะคะแล้ววิธีการสอนเนี่ยถ้ามันยิ่งเป็นอาจารย์เคลมว่าทั้งหมดนี้ผู้เรียนเรียนออนไลน์ได้หมดได้ด้วยตนเองเลยแสดงว่าในเนื้อหามันต้องมีวิธีการอธิบายที่ผู้เรียนเข้าใจนะคำถามแรกก็คือคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์ทำอาจารย์จะทำเพื่อปล่อยให้ผู้เรียนเรียนได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องเจออาจารย์คือมาเจออาจารย์บางครั้งบางคราวเพื่อเป็นการถามเพิ่มเติมได้หรือไม่หรืออาจารย์จะใช้มันเป็นลักษณะของวิดีโอคลาสเป็นสื่อการเรียนการสอนซึ่งหมายความว่าอาจารย์จะต้องมีการว่าวิชานี้ยังไงนักเรียนก็ต้องเจออาจารย์แล้วค่อยโยนให้ไปดูวิดีโอคลาสเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดีไซน์มันก็เลยต่างกันตั้งแต่แรกนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองก่อนทีนี้ถามกลับที่ตัวปัดเองบ้างว่าเวลาปัดทำอาจจะทำยังไงถ้าเกิดตัวที่เป็นวิดีโอคลาสคือตัว ONLINELEARNING เลยเนี่ยปัดก็จะอยากจะทำให้มันเป็นอารมณ์ว่าผู้เรียนเนี่ยเรียนด้วยตัวเองได้เลยไปเรียนที่ไหนก็ได้สำหรับตัว material คือตัววิดีโอเพราะปัดรู้สึกว่าเด็กๆเขาคงไม่อยากมารอเจอเรา หมายถึงว่าถ้ามันจะออนไลน์แล้วเนี่ยเขาสามารถดูวิดีโอเมื่อไหร่ก็ได้ดูซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็จบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดผ่านด้วยตัวของเขาเองได้แต่มันก็ยกเว้นบางวิชาที่มีประสบการณ์การทำมาใช่ไหมคะเช่นวิชา Design Thinking Design Thinking เป็นวิชาที่ได้ concept จากการเลคเชอร์ไปแล้วเนี่ยต้องมาทำปฏิบัติร่วมไปด้วย เพราะฉะนั้นทีมอาจารย์ผู้สอนเขาก็จะไม่ยอมว่า เด็กไปเรียนอย่างเดียวนะ แต่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เด็กจะเข้าวิดีโอเขาต้องการมาเจอเด็กมาพูดแล้วก็มาสรุปก่อน ทีนี้หัวข้อการ training ในวันนี้เนี่ยจึงใช้ว่า pre pro แล้วก็ post อันนี้เนี่ยในการผลิตคอร์สออนไลน์ทุกครั้งอาจารย์ต้องจับเรื่องนี้ไว้ให้แม่น ว่าฉันมี 3 ขั้นตอนอยู่ในมือนะที่ฉันต้องรู้นะคะไอตัวแรกก็คือตัว pre ตัว pre อันที่ 1 นี่คือหลักการเต็มๆที่อาจารย์มิมได้เล่าให้ฟังแล้วว่า ข้อแรกจะทำวิชาเพื่ออะไร เพื่อใช้เป็นคอร์สที่มาหารายได้เพิ่ม หรือเป็นคอร์สที่แบบจัดอบรมเพิ่มเติมจากหลักสูตรปกติจบด้วยตนเอง หรือว่าจะเป็นวิดีโอแบบครึ่งๆกลางๆว่าเดี๋ยวต้องมียังไงก็ต้องมีอาจารย์เข้าไปประกบในการเล่าด้วยนะ อันนี้คือคำถามที่ต้องรู้นะคะ เมื่อรู้คำถามของ pre ไปแล้วเนี่ยมันต้องละเอียดแล้วล่ะ มันต้องแบบละเอียดถึงขั้นว่าผู้เรียนดูยังไงก็เข้าใจ อาจารย์ต้องลองไป test ว่า ใครๆก็เข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูด เด็กๆไปเรียนแล้วเข้าใจได้เอง แต่ถ้าอาจารย์บอกว่ายังไงก็ต้องมาเจอฉัน อันนี้เนี่ยก็ไม่เครียดเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ส่วนในส่วนของ production production คือการผลิต มันก็เหมือนกับเราจะทำกับข้าวถูกป่ะคะ ถ้าอาจารย์จะทำการผลิตอาจารย์ก็ต้องมีของให้พร้อม ไอ้ของนั้นเนี่ยมันก็คือตัว pro ว่าอาจารย์จะต้องมีอะไร เช่น อาจารย์จะสอนวิชาทำกับข้าวจริงๆเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวขั้นตอน pre เนี่ยอาจารย์ก็ต้องรู้ว่าเมนูคืออะไร วัตถุดิบคืออะไร ในตัววิดีโอที่อาจารย์จะทำอ่ะ อาจารย์จะถ่ายแค่บรรยายแล้วก็บอกกราฟิก หรือว่าอาจารย์จะไปลงครัวจริงๆ แล้วผัดกับข้าวให้เด็กกิน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ต้องรู้ เพื่ออาจารย์จะได้มาเตรียมตัว production ได้ ส่วนตัว post นี่ก็สำคัญเพราะมันล้อกันมา ถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะถ่ายวิดีโอในลักษณะทำกับข้าวให้เด็กดู ยกตัวอย่างนะคะ แล้วไอ้ตัวขั้นตอนโพสเนี่ยปรากฏว่าอาจารย์ทำคลิปมันทำกับข้าวไม่นาน ซึ่งอาจจะเป็นความจุที่ไม่มากนัก อันเนี้ยอาจารย์ก็สามารถเอาไปแปะ หรืออาจารย์เอาไอ้ตัววิดีโอเนี้ยไปไว้ที่ไหนมันก็ไม่ลำบาก เพราะว่าคลิปมันสั้นไอ้ตอนโพสเนี่ยอาจารย์จะไปลงระบบไหน อาจารย์ต้องมาปรึกษาทีมสำนักคอม เพื่อที่เขาจะได้แนะนำถูกว่าอ๋ออันนี้อาจารย์แปะได้เลย อันนี้อาจารย์ต้องไปฝากไว้ที่ storage ที่ไหนสักแห่ง เพื่อที่จะดึงลิงก์กลับมา มันก็จะมีความยากความต่างกันนะคะ อันนี้อาจารย์แนนนะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์แนนมาช่วยเป็นผู้ช่วยสำนักคอมนะคะอ่ะอันนี้คือ pre pro post ที่ได้กล่าวมานะคะ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันบ้าง ก็วันนี้ เราไม่ได้ลงแบบ detail ไปซะทุกอย่าง แต่แบบเชื่อว่าเป็น concept ที่จะได้ไปด้วยกันนะคะ ไปดูหน้าถัดไปนะคะ น้องมุกค่ะ ทีนี้ตัว pre อันนี้คือสิ่งที่แบบคิดว่าทุกคนต้องควรจะทำถ้าใครที่จะทำเป็นออนไลน์ ซึ่งจริงๆเราทำอยู่แล้วถูกปะคะ แต่ว่าเราจับประเด็นให้มันง่ายขึ้นนะคะไอตัว course outline หรือ course syllabus ทุกท่านต้องมีอยู่แล้วแหละ ถูกไหมคะ แต่สิ่งที่ปัดอยากจะแนะนำต่อก็คือปัดไม่รู้ว่าได้ทำกันหรือเปล่า แต่ทุกท่านควรจะมี week plan ออกมาที่มันเป็นแบบกิจกรรมรายสัปดาห์ เพราะมัน map กันยังไงนะคะ อาจารย์จะสอน 15 week อาจารย์จะสอน 8 week อาจารย์จะสอน 7 week ไม่รู้ว่าอาจารย์จะเลคเชอร์แค่ไหน แต่อาจารย์ต้องมีการจัดระเบียบกิจกรรมมาแล้ว พออาจารย์ย่อยกิจกรรมออกมาเป็น week plan อาจารย์ก็จะรู้ว่าไอ้ week 1ถึง week 4เป็น inspiration หรือเปล่า ใช่ไหมคะ week 5ถึง week 8 กลายเป็นเรื่องของ motivation หรือเปล่า แล้ว week ถัดมาคือเรื่องอะไร คืออาจารย์ก็จะหรือบางทีอาจารย์อาจจะแบ่งเป็นโมดูลของอาจารย์ก็แล้วแต่ แต่เมื่อมี week plan มาแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะเริ่มมีจินตนาการใช่ไหมคะว่าแล้วกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไร อาจารย์ก็จะเริ่มลงบล็อกขึ้นมาได้ อาจารย์เอา course syllabus กับ week plan มาอธิบายให้ น้องมิมหรือว่าเอามาอธิบายให้ทีมออนไลน์ support ออนไลน์มาดู เพื่อที่จะเริ่มอธิบายว่าเออเนี่ยอยาก work ให้เป็นแบบนี้อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้นะคะอ่ะ พอ week plan มาแล้ว มันก็ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า EP EP ก็คือ episode ของตอนต่างๆ ที่อาจารย์จะทำวิดีโอคลาสนั่นเองนะคะ จินตนาการถึงอะไรดีคะ ถึงซีรีส์หนังใช่ไหม ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยอาจารย์จะเรียงเรื่องยังไง เพราะว่าตอนนี้เราจะตอนนี้เราจะไม่ทำวิดีโอแค่ว่ามาบรรยายในแต่ละค่าเพราะเราอุตส่าห์เราจะทำแล้วเนี่ยเราก็ทำให้มันน่าสนใจใช่ไหมคะหลาย ๆ ท่านที่เคยทำวิชาออนไลน์มาเนี่ย ตอนแรกก็จะบอกปัดมาว่าหัวข้อจะเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์ลูกปัดความรู้เบื้องต้นของวิชานี้ ถัดมาก็จะเริ่มไล่step มาตามบทเรียนใช่ไหมคะ มันมีแบบอุ๊ยน่าสนใจว่าอันนี้นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจาก Week Plan เป็น EP เนี่ยมันจึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ แปลงร่างระหว่างความเป็น academic ไปสู่สื่อการเรียนการสอนในโลกออนไลน์จริงๆให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เลือกใช้คำว่า EP ไม่ใช้ตอน เพราะว่าให้ดูอารมณ์เหมือนหนังซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยนะคะ จะได้แบบโอ้มีเด็กมีอารมณ์อยากจะให้เด็กได้เข้ามาเรียนนะคะ ไปหน้าถัดไปนะคะ EP จะมีแต่ละตอนแต่ละ episode อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มันจะต้องสอดคล้องไปกับ อย่าลืมว่าอย่างไรก็ตามมันคือ course syllabus ของฉันนะ อาจารย์ก็จะต้องแบบจำให้ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย point สำคัญที่อาจารย์ต้องรู้ ในการที่อาจารย์จะเตรียมการ pre-production อาจารย์ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าเรียนไปแล้วได้อะไร learning outcome ต้องมา มันต้องอยู่ใน EP ที่อาจารย์วางไว้ใช่ไหมคะ บางทีเนี่ยไอตอนทำเนี่ยก็คิดไปอย่าง คือบางทีเนี่ยอาจารย์เป๊ะมากเวลาที่ อันที่สอง learning style and method หมายความว่าไง จะสอนยังไง อันนี้ต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกัน ใช่ไหมคะ บางคนบอกว่ายกตัวอย่างอาจารย์วิชา robotics and AI บอกว่าอาจารย์ลูกปัดผมเนี่ยนะเวลาสอนในห้องเนี่ย ปกติอ่ะผมก็ใช้วิธีแบบ เลคเชอร์เลยอะเลคเชอร์จริงจังอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะสอนแบบนี้วิดีโอคลาสก็จะสอนแบบนี้คือจะสอนเป็นเลคเชอร์แต่พอยกกองถ่ายไปจริงๆปุ๊บเปลี่ยนใจเข้าใจหรอวะคะคือบรรยากาศมันเปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวมันมีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นงั้นเดี๋ยวผมเอาตัวหุ่นยนต์ให้มาวิ่งแล้วให้มันวิ่งไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยตามมาเล่าอันนี้อาจารย์ต้องจินตนาการแล้วก็ลองตกผลึกกับสิ่งที่อาจารย์จะบอกกับเด็ก ไว้ก่อนนะคะสไตล์แบบไหนยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ตอนที่เราทำ MASTERCLAss ออกมาก๊อกแรกเนี่ย แน่นอนเราเลียนแบบ MASTERCLAss ของเมืองนอกมานะคะทำไมต้องเลียนแบบคิดเองไม่ได้หรอแล้วบรมครูแบบอารมณ์ว่าเป็นมืออาชีพของจริงกูรูตัวจริงคนที่มีประสบการณ์ตัวจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แสดงว่าวิธีการเล่าจึงไม่ใช่ครูมายืนอธิบาย ทฤษฎีถูกปะคะแต่เป็นการตกผลึก experience ของตัวเองให้กับผู้ฟังเพราะอะไร เพราะว่าในโลกของการเรียนออนไลน์ปัจจุบัน learning experience สำคัญมากผู้เรียนเนี่ยเขาอยากจะมานั่งฟังเพราะเขาอยากจะฟังประสบการณ์ของเราใช่ไหมคะแต่ถ้าให้เขามาฟังสิ่งที่เขาไปเปิดอ่านในหนังสือได้ ฉันก็ไม่ต้องมาฟังอันนี้คือเป็นแบบวิธีคิดเด็กยุคใหม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยไอตัว learning style and method เนี่ยจึงต้องเป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องมานั่งตกผลึกแล้วล่ะว่าอาจารย์อยากสอนแบบไหนถ้าอาจารย์อยากจะนั่งกับคอมพิวเตอร์เปิดแล้วก็พูดกับ PowerPoint ไปเรื่อยๆๆๆก็ได้ คือมันแล้วแต่อาจารย์แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่เอาอ่ะอยากจะแบบไปนั่งในสวนแล้วก็ให้แบบรู้สึกว่าฉันกำลังเล่าเรื่องอะไรบางอย่างอยากจะไปอยู่ในห้องแลบแล้วก็ทดลองไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยคือมันเป็นสไตล์ของอาจารย์ถามว่าสไตล์ไหนดีสไตล์ไหนไม่ดีไม่มีดีและไม่ดีไม่มีถูกและไม่มีผิดเพราะว่าทุกคนเป็นตัวของตัวเองอาจารย์ท่านนี้ก็อาจจะมี character แบบนี้ท่านนี้มีแบบนี้ท่านนู้นมีแบบนี้ดึงสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็บอกเด็กเข้าไปเหมือนเรายืนสอนหน้าห้องอะค่ะทำยังไงให้เด็กเข้าใจเราใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็น style and method ทีนี้ส่วน learning experience เหมือนกันกลับไปที่คำถามว่าอาจารย์อยากให้ผู้เรียนในห้องของอาจารย์เนี่ยเขารู้สึกอย่างไร เช่นวิชายกตัวอย่าง Charm School ของอาจารย์นกใช่ไหมคะอาจารย์นกอยากจะให้เด็กรู้สึกว่ากำลังเรียนกับมืออาชีพนะกำลังเรียนกับคนที่เป็น role model นะคือเป็นชั้นเป๊ะในด้านของ personality เพราะฉะนั้น experience ที่เด็กนั่งฟังวิดีโอมันต้องรู้สึกว่าอยู่ในบรรยากาศของห้องเรียนบุคลิกภาพของคนที่แบบเป๊ะเป๊ะทั้งตัวนะตั้งแต่ผมจดเท้านะคะหรือว่าบางท่านจะสอนเรื่องต้นไม้เมื่อสักครู่นี้มีอาจารย์จากคณะเกษตรมาทำ Tree Doctor ตอนแรกบอกเหมือนกันเลยอาจารย์เตรียมเป็นเลคเชอร์มาเป็น PowerPoint มาจะไปสอนที่คณะบอกอาจารย์แค่อาจารย์ไปนั่งหน้าป้ายคณะผมก็รู้สึกว่าเด็กได้เรียนกับคณะเกษตรแล้วนะคะพอกองถ่ายไปลงเปลี่ยน จับอาจารย์ไปอยู่ในแปลงเพราะว่า คือผู้เรียนอ่ะเขาไม่ได้มาเรียนที่สถานที่จริง อารมณ์มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเปิดมาเห็นอาจารย์นั่งอยู่ในสวนหยิบต้นไม้ยกไปยกมา มันก็อารมณ์มันได้ถูกป่ะคะไออารมณ์ร่วมในการเรียนมันก็จะเกิดขึ้นทีเดียวว่ามันต้องสร้าง experience ให้กับผู้เรียนนะ เพราะว่าแค่วินาทีสัก 3-4 วินาทีแรกที่เขาเปิดคลิปของอาจารย์มาดูแล้วเขารู้สึกว่า เออไปอ่านหนังสือดีกว่า ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มีประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้วนะ เล่ามันออกมาตกผลึกมันออกมา ฉันเป็นใคร อันนี้คือสำคัญ เด็กบางคนไม่รู้จักเราถูกปะคะ เขาอาจจะรู้จักเราถ้าอาจารย์เป็นชื่อที่มันอยู่ใน Google เขาก็จะรู้จักจากข้อมูลแค่นั้น แต่สิ่งที่อาจารย์ต้องเล่าให้เขาฟังคืออาจารย์ต้องแชร์ experience ก่อนนะว่าทำไมอาจารย์ถึงมายืนสอนวิชานี้ ไม่ได้เรียนจบมาหรอกนิเทศ แต่อยากจะสอนเรื่องดิจิทัล เพราะอะไรก็ทำมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คืออาจารย์ต้องแชร์ experience ใน part แรกที่อาจารย์เล่ามาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือผู้เรียนจะได้รับ experience ร่วมไปกับเรานะคะ ทีนี้เนี่ยไอตัว learning experience มันสอดคล้องกับ interactive learning ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์จะดีไซน์คอร์สของอาจารย์อย่างไร ถ้าอาจารย์อยากกระตุ้นให้เด็กคิดตลอด แสดงว่าไอ้วิดีโอที่อาจารย์ทำมันต้องไม่ใช่ความยาวทีเดียว 60 นาที ใช่ไหมอาจารย์ต้องทำอาจารย์อาจจะพูดแค่1นาทีแรกแล้วโยนคำถาม คือการโยนให้เขาคิดเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าอาจารย์ต้องมาคอยนั่งตอบ real time ก็ได้ แต่การที่แบบคุณคิด แล้วคุณจ้องไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ย มันทำให้ผู้เรียนเนี่ย เฮ้ยมันตกใจอะอยู่ๆมีคนมาจ้องหน้าถูกปะแล้วก็เขาก็จะคิดโดยอัตโนมัติ ใช่ไหมเป็นแบบจิตวิทยาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ คอยจับตาดูอยู่นะ โปรแกรมเราบอกหลอกไม่ได้หลอก แต่มันโปรแกรมมันบอกจริง ว่าวิธีการดูนี่มันดูจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ interactive หรือถ้าอาจารย์อยากจะเหมือนกันกลับไปที่ตอน pre ว่าอาจารย์ว่าคลาสเนี้ยอาจารย์จะเกาะติดลูกศิษย์อย่างใกล้ชิด อาจารย์ไม่เอา mass อาจารย์อยากได้กลุ่มที่มี quality เพราะว่ามันต้องเป็น practice เข้าไปด้วย แสดงว่าอาจารย์บอกว่าคลาสนี้อาจารย์เปิด 50 คนนี่อาจารย์กำหนด table เวลาเรียนที่เป็นเป๊ะๆได้ หรือไปดูวิดีโอเองให้จบเลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกิจกรรมมันก็ต้องล้อกับ interactive สอนอย่างนี้พูดอย่างนี้ สั่ง assignment อย่างนี้ แล้วเขาจะส่งงานอาจารย์มายังไง ก็คือดีไซน์มาใช่ไหมคะ หรือจริงๆ อาจารย์อาจใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า active learning ซึ่งในภายต่อไปน้องๆมิมก็จะมี training ตามมา อาจจะเป็น gamification ใครใช้ Moodle เนี่ย ใน Moodle นี้มีเกมแปลงร่างไปแล้วหลายภาคใช่ไหมคะ หรือว่าอาจารย์เนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าเราทำอันนี้ แล้วอาจารย์ก็จะปิดกั้นไม่เอาแอปอื่นมาเล่นนะ คืออาจารย์ทำวิดีโออันนี้ แต่อาจารย์อาจจะไปดึงเกมอันนู้นอันนี้อันนั้นมาช่วยในการทำให้เด็กได้มี interactive กับอาจารย์ก็ได้ พูดอยู่ตรงแพลตฟอร์มของ KLIX แล้วบอกว่าไป follow อาจารย์ที่ Facebook นะคะ เพจของคณะนะคะ แล้วไปตอบคำถามตรงนู้นนะคะ คือมันสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างนะคะอ่ะทีนี้ไอ้ตัวการประเมินก็สำคัญ อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ อันนี้สิ่งที่ต้องคิดไว้ตั้งแต่แรกคือ วัดยังไง ที่วัดง่ายที่สุดที่เราทำก็คือเข้ามาตอบแบบสอบถามหรือแบบฝึกหัดท้ายบท แล้วก็ตอบเกิน 80% ผ่าน อันนี้คือวัดง่ายสุด วัดถัดมาก็คือที่เคยลองทำแล้วก็ work นะคะ คือโยนโจทย์ไปให้เขาไปมันทำแบบฝึกหัดอะไรได้บ้าง มันวัดอะไรได้บ้าง มันล็อกให้ตอบคำถามได้กี่ attempt กี่ครั้ง อาจารย์สมมติอาจารย์บอกไม่ได้ข้อสอบฉันง่ายเหลือเกิน 3 attempt พอ หรือบอกยากเหลือเกินให้ 10 attempt เลย อันนี้คือวิธีการประเมินผู้เรียนของอาจารย์ ซึ่งคิดมาตั้งแต่ต้นนะคะ ก็คือตัวแพลตฟอร์มที่เราบอกว่าเราเปิดให้ผู้เรียนภายนอกได้เข้ามาเรียน มันมี 3 ระดับด้วยกันใช่ไหมคะ ระดับแรกก็คือคุณมาดูวิดีโอเฉยๆ ซึ่งอันเนี้ยโดยพื้นฐานเราเซตไว้ว่าใครอยากดูวิดีโอเราก็เปิดให้ดูได้ฟรีนะ ไม่ได้คิดเงินนะคะ มาดูเชิญดูเลยไม่เป็นไรให้รู้ว่าอย่างไรถึงจะเทียบได้ A B C D ซึ่งเรื่องเนี้ยต้อง work กันมาให้จบตั้งแต่ต้น เมื่อใดก็ตามที่อาจารย์เริ่ม production ไปแล้ว แล้วอาจารย์กลับมาคิดได้ใหม่เนี่ย มันจะรวน มันจะเกิดอาการเริ่มรวนเพราะอะไร ก็อาจารย์ดีไซน์สคริปต์ไปแล้วว่าอาจารย์จะพูดยาว 60 นาที แล้วอยู่ๆอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะ assessment ระหว่างทาง ต้องมานั่งตัดวิดีโอ คือมันก็จะ คือคิดให้จบตั้งแต่ต้นแล้ว produce ทีเดียวเนี่ยมันจะ work นะคะ อ่ะ ไปดูนะ